สวัสดีค่ะ อยู่กับใบเตยในรายการนาทีบันเทิงวันนี้ขอเริ่มต้นที่กิจกรรมยิ่งใกล้ยิ่งกลัว challenge ที่ตอนนี้ส่งกันมาถล่มทลายเลยค่ะ งานนี้เจ้าแม่ TikTok อย่างนุ้ยสุจิราก็ไม่พลาดมาร่วมสนุก แถมยังชวนเหล่านักแสดงจากละครเรื่องผู้ใหญ่สันกำนันสีมาร่วมแจมด้วยเลยค่ะ
ยิ่งใกล้ยิ่งกลัวจะข่มใจไว้ไม่ไหว ยิ่งใกล้ยิ่งกลัวใจฉันตะเลิดแล้วคิดไกล กลัวฉันกลัวจะหากรักเธอสุดใจแล้วเสียใจ
โอ้โห เรียกว่าเป็นการ create คลิปที่น่ารักมากจริงๆค่ะ ส่วนใครที่อยากจะร่วมสนุกแบบนี้นะคะ ง่ายๆ เพียงแค่คุณอัดคลิป หรือว่าภาพนิ่งบอกความรู้สึกเมื่ออยู่ใกล้คนที่แอบรักประกอบเพลงยิ่งใกล้ยิ่งกลัว challenge จาก TikTok Chino เอ็น เอส เค จะรั่วจะเกรียนจะดราม่าหรือจะท่าเต้นก็ create ได้ไม่จำกัดค่ะ โพสต์ลง TikTok ของคุณแบบสาธารณะพร้อมกับติด Hashtag ยิ่งใกล้ยิ่งกลัว Challenge คลิปที่มียอดไลค์สูงสุดก็รับไปเลย iPhone สิบสอง จำนวน หนึ่ง เครื่อง และมีรางวัลปลอบใจเป็น Power Bank Games อีก ห้า รางวัลค่ะ ส่งเข้ามาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้ใครที่เป็นแฟนๆซิทคอมเป็นต่อแล้วก็เตยเชื่อว่ายังมีหลายคนที่ move on ไม่ได้จากการที่ขั้นเทพเสียชีวิต สนยุกต์ซึ่งเป็นคนที่รับบทนี้เขาก็เลยมีความในใจอยากจะบอกกับแฟนๆที่ให้ความรักกับเขาด้วยค่ะ
แฟนซิทคอมเป็นต่อยังใจหายกับการจากไปของขั้นเทพตัวละครที่รักและผูกพันมากว่า เจ็ด ปี สนยุกต์ตื้นตันที่แฟนๆยังคิดถึงและอยากให้กลับมาร่วมสร้างความสนุกอีกครั้งค่ะ
ผมรู้สึกตื้นตันมากนะครับกับการที่ได้รับ feedback จากการที่ขั้นเทพตายเนี่ยมีคนแบบอาลัยอาวรณ์มากนะครับโอ้โหแฟนๆคลับเข้ามาคอมเมนต์ผมใต้ภาพใน ไอ จี ผมเยอะมากๆนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยขอบคุณเป็นต่อด้วยที่เขียนบทขั้นเทพให้ผมจากไปสวยๆนะครับสวยมากด้วยนะฮะก็ต้องขอบคุณมากจริงๆครับ
แอบบอกเลยว่าต้องติดตามซิทคอมเป็นต่อกันให้ดีนะคะ เพราะว่าขั้นเทพอาจจะมาแวบๆให้ได้หายคิดถึงกันก็ได้ ทุกคืนวันเสาร์เวลา สามทุ่มสิบห้านาทีนะคะ ส่วนวันนี้เรามาปิดท้ายกันด้วยกรีนอัษฎาพรค่ะ เห็นเอวบางร่างน้อยขนาดนี้ แต่แรงเยอะเกินตัวมากๆเลยแหละค่ะ
เข้าฉากตบตีที่ไรเป็นต้องเล่นสุดแรงอยู่เสมอสำหรับกรีนอัษฎาพร เจ้าตัวยอมรับว่าใส่ไม่ยั้งจนเคยพลาดทำเอาแอรินยุกตทัศน์คู่ปรับในละครถึงกับคอเคล็ดเลยล่ะค่ะ
บางทีพอเราเล่นแล้วแรงเราเยอะเกินไปบางทีอาจจะทำให้เขาเจ็บได้ค่ะ อย่างตอนที่กินข้าวกับแอร์ครั้งแรกแล้วเหมือนแบบกินต้องบีบคอแอร์แบบเคล็ดอะกินแบบว่าเฮ้ยกินแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบอารมณ์มันไปอะมันก็จะแรงไปโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าสปิริตนักแสดงไม่ว่าจะเป็นฉากบู๊ฉากดราม่าก็ทุ่มสุดตัวแบบนี้เลย ติดตามให้กำลังใจพวกเขาได้นะคะ ในละครแก้วลืมคอน คืนนี้เวลา สองทุ่มสิบห้านาที ส่วนวันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้ว ใบเตยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ